โอ้โห เชลซีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล และก็อาร์เซนอลแล้วหรือยังในฤดูกาลนี้ จากการเสริมทัพครับเข้ามาเผลอแป๊บเดียวนะครับ เชลซีนี่ปิดดิวเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ชอเปโดรครับดึงมาจากไบรตันล่าสุด ก่อนหน้านี้เจมี่กิเทนจากบริเซียดอร์ทมุนด์ เลียมดีแลบครับดึงมาตั้งแต่ในช่วงของตลาด พิเศษเปิดมา แล้วก็มาเตะฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก แล้วก็ยิงประตูไปได้แล้วด้วย ยิงมาจากอิปสวิช เอสตาวาวิลเลียนครับน้องหนาวคนนี้ เตรียมที่จะย้ายจากพาลไมรัส มาอยู่กับเชลซี แต่คำถามคือเชลซีมีดีพอแล้วหรือยัง ตอนนี้ตัวรุกเชลซีถือว่าโอเคแล้ว นิโคลาแจ็กสันตอนนี้อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ ตอนแรกเนี่ยโอ้โหคิดว่าสบายๆ แต่จากการที่ได้ทั้งชอเปโดรมาเลียมดีแลบมา คุณภาพของสองคนนี้สูงกว่าดีกว่าแจ็กสันครับ ริมเส้น ได้กิทเทนมา และชอเปโดรเองเนี่ยสามารถเล่นริมเส้นได้ ตอนอยู่กับไบรตันเนี่ยชอเปโดรเล่นได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นริมเส้นฝั่งซ้าย หน้าต่ำกลางรุกหน้าเป้า มาเลสกาต้องการความอเนกประสงค์ แล้วก็จะมาช่วยเกมรุกของเชลซี เพราะว่าชาวเฟลิก ปล่อยออกแน่ๆ มูดริก โดนแบน นะฮะ ตอนนี้เกมรุกถือว่าโอเคแล้ว ตรงกลางเชลซีคือแน่นมากครับ ได้ดาริโอเอสซูโกมาจากสปอร์ติ้งลิสบอน อันเดรซานโตรสกลับมาจากการยืมตัวจากสตาร์บุก คุณมีลาเวียไกเซโดเอนโซตัวนี้ถือว่าแน่นปึกอยู่แล้ว แต่เกมรับครับเชลซียังน่าห่วงครับ ตอนนี้ที่เป็นหลักๆเลยเนี่ยคือโทซิน อาดราบิโอโยยืนคู่กับลีวายโควิลคือดีที่สุด แบ็กซ้ายคูคูเรย่าอันนี้น่าห่วงครับ ถ้าเจ็บมาไม่มีใครแทนที่ คุณต้องเอามาโลกุสโตไปยืน ก็ยังไม่ดีพอ คูคูเรย่าควรที่จะหานักเตะมา rotation ช่วยเหลือ เพราะว่าฤดูกาลหน้าเล่นหลากหลายรายการเป็นอย่างมาก ต้องมีตัวสลับครับ แบ็คขวาครับลีสเจมโอ้โห บอลสโมสรโลกได้เห็นแล้วนะครับว่าเล่นแบ็คขวาคือดีที่สุด อย่าจับไปเล่นกลางรับ และอีกหนึ่งปัญหาคือโรเบิร์ตซานเชสครับ โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยชัดเจนครับว่าการเซฟผมว่าเขาดีนะ เป็นเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีก แต่การออกบอลด้วยเท้าเป็นผู้เล่นที่สร้างความผิดพลาด personal error สูงมาก ห้าถึงหก ครั้งครับ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เรื่องของการออกบอลนี่คือปัญหาของโรเบิร์ตซานเชสอย่างชัดเจน และอีกหนึ่งเรื่องคือความอินดี้ การจับนักเตะเล่นผิดตำแหน่งของเอนโซมาเลสกา อันนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดครับ เรื่องของแผนต่างๆ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่เรื่องของการจัดตัวผู้เล่นนี่แหละครับทำให้เชลซีอาจจะยังไปไม่ถึงในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่การเสริมทัพแบบนี้ตัวเริ่มเข้าท่งเข้าที่มาแล้วนะฮะ ขุมกำลังเชิงลึก squad depth ถือว่าดีแหละ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเชลซีจะดีขึ้นกว่าในฤดูกาลหน้า จะสู้กับอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และก็แมนซิตี้ได้อย่างสนุกสุดมาแน่นอน และเชลซีจะช็อปต่อแน่นอนครับ